หนึ่งสองสาม
ในอุตสาหกรรมสุขภาพและความงาม จบปริญญาโทด้าน anti aging เป็นเจ้าของโรงงานอาหารเสริมแล้วก็เครื่องสำอาง เราก็ ถ้าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างถ้าคนที่รู้จักเมย์จะรู้ดีว่า ถ้าจะทำอะไรสักอย่างอะเราอยากทำให้มันแตกต่างและทำให้มันดีที่สุด วันหนึ่งที่เราอยากจะแบบมาทำรามยอง ด้วยความที่ตัวเองเป็นคนชอบอะไรที่เป็นเส้นมาตั้งแต่เด็ก ความเป็นรามยองเนี่ย พอโตขึ้นพอเป็น anti aging เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรากลัว กลัวอะไร กลัวกินกลางคืนแล้วกลัวอ้วน กลัวบวม ขอบคุณพี่น้องจากกัมพูชานะคะជំរាបសួរ Thank you so much to join us today. ก็คือขอบคุณ partner จากกัมพูชา ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านเลย ไม่ว่าเมย์จะทำธุรกิจอะไร r i v o m e d หรือว่าธุรกิจอะไรทุกคนก็support ผู้หญิงคนนี้เสมอมา10 กว่าปีในอุตสาหกรรม เรายังเจอกันเสมอ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใดก็ยัง support กันขอบคุณพี่ๆทุกคนจริงๆ ขอบคุณ มาก ๆ นะคะ ที่support เมย์ทุกๆ ทุก ๆ อย่างแล้วก็เวทีนี้ ตลาดอาหารที่อาจจะไม่เป็นเรื่องใหม่แล้วก็เป็นเรื่องท้าทายสำหรับเมย์มาก ๆ แต่ เมื่อได้ลงมาแล้วนะคะ จะทำให้ดีที่สุดทำให้
คลุกคลิกเหมือนกันแต่อาจจะไม่แบบถึงกับแห้งแบบมีน้ำ
ดีนะคะ หรือว่าอะไรที่อยู่ในตู้ค่ะหยิบ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ